Mazda 3 ปี 12 เครื่อง 2000 ซันรูฟเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่คนถามผมเข้ามากันเยอะ ถ้าพูดถึงรถขนาดกลางที่ค่อนข้างไปทางใหญ่ ก็คงไม่มีใครไม่รู้จัก Mazda 3 โฉมที่ผมเอามารีวิวในวันนี้ก็คือโฉมปี 2012 ไฟหน้าจะเป็นทรงใบไม้แบบนี้แล้ว แล้วก็รูปทรงจะใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมที่ออกมาตั้งแต่ปี 05 รูปลักษณ์จะสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น คงเอกลักษณ์ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แต่รุ่นนี้เป็นเครื่อง 2000 รุ่นท็อปต้องมีซันรูฟครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็ก 17 นิ้วนะครับ การเกาะถนนดีมากๆเลยครับ สำหรับภายในรุ่นนี้ผมว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆ ความสะดวกสบาย ความสปอร์ตหรูหราทุกอย่างมีมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นเข้าออกรถใช้ keyless กดปุ่มเปิดปิดที่ข้างตัวรถได้เลย เข้ามาที่ในรถกดปุ่มสตาร์ทได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เบาะภายในเนี่ยก็จะหุ้มหนังทั้งคัน คอนโซล แผงประตู ทุกอย่างทำโอบรับในส่วนของผู้ขับขี่ทำให้คนที่ขับขี่รู้สึกถึงความสปอร์ตนะครับ แล้วก็จุดวางแก้วต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบทุกที่นั่งนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้ในวันที่เราอยากจะบรรทุกสัมภาระที่ใหญ่ๆเนี่ยพับเบาะเพื่อเพิ่มปริมาณในการที่เราจะจุของได้นะครับ รวมถึงมีที่พักแขนด้านหลังด้วย เป็นรถไซส์ครอบครัวขนาดกลางนะครับ ที่จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยภายในตอบโจทย์ในการเดินทางมากๆเลยนะครับ ใครที่รักในการขับรถนะครับ ความสะดวกสบายที่คุณจะได้รับก็คือพวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ยจับกระชับมือมากๆนะครับ แล้วก็ control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ บวกลบเวลาที่เราจะเร่งแซง เราต้องขับรถทางไกลต้องการกำลังอย่างเร่งด่วนเนี่ยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลย สามารถ control ได้ทุกอย่างที่พวงมาลัยได้จบ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ระบบปรับอากาศก็เป็นอัตโนมัติ สามารถตั้งอุณหภูมิให้มันทำงานเองได้เลยนะครับ ในส่วนของแอร์ด้านซ้ายกับด้านขวาสามารถแยกได้ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งอุณหภูมิเท่ากัน กระจกมองข้างสามารถปรับด้วยไฟฟ้าและพับด้วยไฟฟ้า ฟังมาตั้งเยอะนะครับ มีแต่ข้อดีแล้วข้อเสียของมันมีบ้างไหมสำหรับผมนะครับ ข้อเสียก็คือด้านหลังเนี่ยผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังอาจจะติดในช่วงของขานิดนึงก็คือเวลาไปนั่งแล้วเข่าอาจจะติดเบาะหน้าสักนิดนึงนะครับ ด้วยความที่เขาดีไซน์ท่อนหน้าให้มันออกสปอร์ตโอบรับคนขับทั้งหมด ฉะนั้นความสะดวกสบายของผู้โดยสารตอนนั่งเนี่ยจะมากกว่าผู้โดยสารตอนหลัง ถามว่าช่วงตัวนั่งได้ไหมช่วงตัวกว้างครับ แต่ว่าช่วงเข่าอาจจะติดเบาะหน้าสักนิดหนึ่งใครก็ตามนะครับที่ฟังมาจนถึงจุดนี้นะครับ ก็ลองคิดเอาว่าระหว่างข้อดีกับข้อเสียเนี่ยคุณให้น้ำหนักอะไรมากกว่ากัน แล้วรถคันนี้มันเหมาะสำหรับคุณไหมนะครับ ทวนกันให้ฟังอีกครั้งละกัน รถคันนี้เป็น mazda 3 เครื่อง 2000 ซีดานซันรูฟนะครับ ก็คือรุ่นท็อปของเขาแล้ว ข้อเด่นก็คือเรื่องของช่วงล่างที่ดีมาก การเกาะถนนการขับขี่นะครับ feeling พวงมาลัยคม การเข้าโค้งได้ดี อัตราเร่งดีนะครับ เป็นรถที่ปลอดภัยในการขับขี่มากๆ ออปชั่นให้มาจัดเต็มตามที่ผมบอกไปเลย มีหนำซ้ำรถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงด้วยนะครับ ใช้มาแค่ 130,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ถือว่าใช้น้อยมากๆ วิ่งตกเฉลี่ยปีละประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้น เป็นรถมือเดียวนะครับ ไมล์แท้แล้วก็ใช้น้อย โครงสร้างหลักเดิมทั้งคันนะครับ ก็ใครสนใจลองพิจารณาไปเป็นตัวเลือกว่าถ้าเป็นรถไซส์กลางเนี่ย รถรุ่นนี้ใช่ไหมสำหรับคุณ 300,000 กว่าบาท ถ้าสนใจลองทักทายมาคุยกันสิครับ แล้วลองมาดูรถตัวจริงก็ได้ หรือจะดูรีวิวฉบับเต็มที่ผมทำไว้ก็ได้นะครับ หวังว่าใครก็ตามที่จะหารถก็อยากให้หาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ รถคันหนึ่งอยู่กับเราไปหลายปี ฉะนั้นลองศึกษาดูให้ดีนะครับ ว่าอะไรที่เหมาะกับเราหรือไม่เหมาะกับเรา เราจะได้เลือกไปใช้แล้ว happy ที่สุดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผม MU สไมล์คาร์ นะครับ แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ไปแล้ว